เบาะไม่ขาดครับ ดูดีครับผม พื้นไม่ผุครับ นี่ครับผม พื้นรถสภาพเดิมครับดูดีมาก ครับพวงมาลัย power เกียร์สั้นครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ เครื่องสตาร์ทติดง่าย นี่ครับ คัสซีสวยครับ ไม่มีดาม ไม่มีเชื่อมแบตใหม่ครับ นี่ครับคัสซีสวยครับ ยางเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีครึ่งครับผมยางใหม่ทั้ง6เส้น ครับ บรรทุกหนัก 7-8 ตันสบายครับผม ครับช่วงล่าง แหนบใหญ่ครับ โช้คเสริม ดีครับ ระบบไฟออกทั้งหมดครับเลี้ยวซ้ายขวาไฟท้ายหน้าหลังครับ แล้วก็มีตรง ที่ลากด้วยที่ลากจูงด้วยครับตัวนี้คุ้มๆครับ นี่ครับผม ดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างโช้ค เต็มที่ครับ ไม่คดไม่โก่งไม่งอครับนี่ครับ ช่วงล่างดูดีครับผม ดูยางครับผมงานได้อีกยาวครับยาง แหนบโช้คดูดีมาก ครับ คัสซีสวยครับ คัสซีใหญ่ นะครับ เดิมๆครับ โตโยต้าไดน่า115ครับผม ตัวนี้สภาพ สวยครับ ปั๊มเบรกปั๊มลมครับนี่ครับเบรกลมครับใช้ได้ปกติครับ เบรกลมเบรกลมเปิด test หน่อย เบรกลมใช้ได้ครับผม นะครับเครื่องเกียร์ดีมาก คันนี้ สภาพดูดีครับผม โตโยต้าไดน่าครับ115ครับ เครื่องดีครับ นี่ครับเสียงเครื่อง ดูครับมีไอมีควันไหม ไอมีควันไหมครับ ไม่ไอไม่ควันครับ ภาพเครื่องโอเคครับ น้ำนี่ครับเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ ช่วงล่างครับ ตู้ปิดสนิททุกบาน ช่วงล่างดีครับ เปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยอาจารย์ เปิดไฟเลี้ยว ดูไฟครับ ทางขวาฝั่งซ้ายครับ ออกหมดครับ โอเค ดูไฟหน้าครับ นี่ยางใหม่ครับทั้งหมด 6 เส้นนะครับช่วงล่างซ้ายขวา เปิดไฟด้านหน้าดิครับ โอเคครับ ซ้ายขวาออกหมด ไฟหน้าครับ ไฟหน้าออกหมดครับผมซ้ายขวา นี่คือระบบไฟครับ